สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะ จะมาวาดสเก็ตภาพนะคะนางแบบนะคะ นั่งบนรถไฟนะคะ ก็คือมีแรงบันดาลใจนึกถึงการใช้บริการนะคะเดินทางโดยรถไฟอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะใช้กระดาษนะคะ กระดาษสมุดนะคะสำหรับสเก็ตนะคะ แล้วก็ดินสอกด 4B แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ เราก็จะมาเริ่มสเก็ตภาพนางแบบกันเลยนะคะครูปูจะใช้ดินสอนะคะ กด 4B นะคะร่างภาพไว้นะคะไม่ใช่ร่างภาพนะคะ ถ้าร่างภาพเราจะต้องไปวาดสีน้ำ อันนี้ครูใช้แบบสเก็ตภาพขาวดำนะคะ เป็นแนวขาวดำนะคะ เราก็มาดูกันนะคะครูปูเริ่มร่างจากหน้าผากไปก่อนนะคะ แล้วก็มาช่วงคิ้วนะคะ ก็จะได้สามารถกะระยะได้แม่นยำขึ้นนะคะ นี่ก็จะวาดดวงตาของนางแบบนะคะ เราจะสเก็ตภาพ ฝึกสเก็ตภาพดูนะคะ ฝึกลากเส้นแบบมั่นใจนะคะทำให้เราสนุกกับการวาดนะคะ อันนี้ก็คล้ายกับการร่างภาพนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเส้นที่แบบวิ่งเร็วกว่านะคะ วิ่งเร็วกว่า <laughs> เอ๊ยยังไงกัน วิ่งเร็วกว่า หมายถึงว่าเวลาเราลากเส้นนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบใช้ความไวได้นะคะเนี่ยค่ะ คือยึกยึกยือยืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะลากเส้นได้เร็วขึ้นนะคะ ไวขึ้นนะคะครูปุ๊กก็มีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับรถไฟนะคะ นี้นางแบบกำลังนั่งอยู่บนโบทำไมเขาเรียกโบกี้ใช่ไหมคะ โบกี้รถไฟก็คือตู้รถไฟแต่ละตู้นะคะ ก็เรียกเป็นโบกี้รถไฟใช่ไหมคะ ใครยังไม่เคยนั่งรถไฟบ้างคะ สมัยเรียนนะคะ ย้อนไปนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วได้ไหม นี่มาเล่าเรื่องสมัยวัยเรียนนะคะ ก็เป็นคนที่ต้องเดินทางโดยสาร ด้วยรถไฟตลอดนะคะ เพราะว่าก็ขึ้นมา ครูปูอยู่ สุไหงโกลกนะคะอำเภอสุไหงโกลกนะคะ ก็จะ ขึ้นมา เรียนที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ตอนที่ เล่าย้อนไปก่อนนะคะ ตอนที่เรียนมัธยมที่โรงเรียนสุไหงโกลกนะคะ โรงเรียนก็อยู่ ใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ เวลาเดินกลับบ้านก็จะแบบต้อง เดินผ่านสถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีแผงหนังสือวัยรุ่นขายใช่ไหมคะ นิตยสารก็จะแวะซื้อนะคะ ตอนนั้น คือแบบ สมัย ก่อนนะคะ ก็จะมี ขายแผงหนังสือนะคะ ขายที่แบบ สถานีรถไฟนะคะ เราก็จะไป ซื้อหนังสือนะคะ หลังเลิกเรียนอะไรแบบนี้นะคะ สมัยวัยรุ่นสมัย นู้นนะคะ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ วัยรุ่น <laughs> 30 กว่าปีที่แล้วนะคะ ครูก็จะชอบซื้อหนังสือนะคะ นิตยสารนะคะ ชอบดูพวกหนังสือนะคะ อ่านหนังสือไม่ค่อยอ่านนะคะ ดูภาพมากกว่า การที่เราดูภาพ ตั้งแต่สมัย วัยเด็กนะคะ มันเหมือนกับประทับลงในจิตใต้สำนึกนะคะทำให้เรารู้สึกว่า พอเรา สนใจที่จะวาดรูปอย่างจริงจังนะคะ มันก็จะ เกิดขึ้นมา แบบง่ายดายนะคะ มันเหมือนกับ เราได้ ยังไงนะคะ เราได้ ดูภาพ มามากมายนะคะ มันก็เลยฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ทำให้เราแบบ มีจินตนาการเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้จากที่ครูปู ชอบดูหนังสือนิตยสารนะคะ ในสมัยวัยรุ่นจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ยัง ชอบดูจนกลายมาเป็นผลงานนะคะ มากมายนะคะ อันนี้เดี๋ยวสเก็ต ภาพนางแบบนะคะ นางแบบนั่งอยู่บน แล้วก็ สมัยนั้นนะคะ ที่นั่งรถไฟครั้งแรกนะคะ ก็จะน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่า ต้องทำฟันนะคะ ที่อำเภอไม่ค่อยมีหมอเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องมาอีกอำเภอหนึ่ง ซึ่งก็ต้องนั่งรถไฟนะคะ มานะคะ มาแต่เช้าเลยนะคะ มาทำฟันนะคะ ครูปูก็เล่ามาเรื่อยเรื่อยเลยนะคะ หมายถึงว่า เหมือนจะนั่งรถไฟครั้งแรกน่าจะเป็นช่วงที่ทำฟันนะคะ ประมาณ 8-9 ขวบนะคะ หรือว่า 10 ขวบนี้นะคะ มาอุดฟันถอนฟันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องมาอีกอำเภอหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้นั่งรถไฟนะคะ ครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ครูชอบดูที่แบบว่า ชอบนั่งริมหน้าต่างอะนะคะ จะได้เห็นท้องฟ้าทุ่งนาเขียวชอุ่มนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็จะชอบนั่งริมหน้าต่างนะคะ เวลานั่งไปทัศนศึกษาหรือว่าไปไหนนะคะ ก็จะแบบชอบที่จะนั่งริมหน้าต่างนะคะ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะนั่งรถอะไรนะคะ ชอบนั่งริมหน้าต่างเพื่อที่จะได้ดูนะคะ ภาพธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้นะคะ สายลมแสงแดดนะคะ นี่ก็เป็น เดี๋ยวเราพูดเกี่ยวกับการนั่งรถไฟใช่ไหมคะ ครูปูก็วาดรูปเกี่ยวกับรถไฟนะคะ วันนี้เลยมีประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง ผู้ฟังฟังกันรู้เรื่องกันหรือเปล่า <laughs> ไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะคะ ครูปูก็วาดเห็นไหมคะ นี่เส้นสเก็ตนะคะ ไม่ใช่เส้นร่างภาพนะคะ ร่างภาพจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเคยดูวิธีการร่างภาพ เส้นสเก็ตมันจะแบบวิ่งแล้วก็มันสปริงอะ <laughs> ครูปูพูดเกินจริงไปหรือเปล่า คือแบบมันเหมือนสปริงตัวขึ้นมานะ เวลาครูปูสเก็ตนะคะ มันจะแบบเหมือนกับว่ามันไม่ได้ลากเส้นให้สวยนิ่งนะคะ แต่มันเป็นการที่ลากเส้นแบบวิ่งอะ เตรียมวิ่งอะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือลักษณะการสเก็ตนะคะ ลากเส้นแบบ อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ไม่เหมือนการร่างภาพนะคะ การร่างภาพก็อีกแบบหนึ่งนะคะ การร่างภาพเส้นจะไม่ เส้นจะนิ่งนะคะ ร่างภาพส่วนสเก็ตนี้นะคะ แล้วก็จะออกแนวเส้นแบบรวดเร็วนะคะ รวดเร็วนะคะ นี่ก็เป็นนางแบบนะคะ นั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ นี่ก็เป็นรอยยับของแขนเสื้อนะคะ ครูก็จะแรงเงาไปด้วยเลยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจแสงเงานะคะ ว่าเป็นยังไง ต่อไปใช่ไหมคะ เล่ายังไงต่อนะคะ ครั้งแรกที่ได้นั่งรถไฟนะคะ ตอนที่เรียนใช่ไหมคะ อ้าว ย้อนกลับมาอีกนะคะ ตอนที่เรียนมัธยมพอเดินกลับบ้านตามรางรถไฟใช่ไหมคะ ผ่านสถานีนะคะ ก็จะแบบ เอ๊ะ เมื่อไหร่เราจะได้นั่งรถไฟนะคะ ไปกรุงเทพ สมัยนั้นนะคะ แบบมีความใฝ่ฝันนะคะ แบบว่า เมื่อไหร่เราจะได้นั่งรถไฟไปกรุงเทพสักทีนะ เดินตามรางรถไฟนะคะ แล้วก็คิดจินตนาการไปนะคะว่า เมื่อไหร่เราจะได้ไปเรียนที่กรุงเทพอะไรแบบนี้นะคะ คือตอนนั้นเรียนชั้นม.6 แล้วนะคะ ก็ใกล้จะจบแล้วก็ต้องสอบ เอนทรานซ์ นะคะ ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องขึ้นมาสอบที่กรุงเทพอ่ะ ตอนนั้นก็เลยได้นั่งรถไฟ แต่จริงๆได้นั่งรถไฟมาเที่ยวตั้งแต่ตอนม.4 แล้วนะคะ ครูปูนมากรุงเทพครั้งแรกก็ตอนม.4 นะคะ ก็เลยมากับพี่สาวนะคะ พอดีพี่สาวเขามาเรียนมหาลัยรามคำแหงนะคะ ก็เลยได้ขึ้นมาเที่ยวช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ได้นั่งรถไฟนะคะ สมัยนั้นรู้สึกว่าจะต้องขึ้นที่สถานีธนบุรีนะคะ ที่แบบเรื่องโกโบริอังสุมารินน่ะนะคะ บางกอกน้อยอะไรตรงนั้นน่ะนะคะ ตอนสมัยนู้นหลายสิบปีนะคะ ก็จะขึ้นรถไฟตรงสถานีกรุงธนบุรี สถานีธนบุรี <laughs> ครูปูพูดไปเรื่อยขออภัยค่ะ ก็นั่นนะคะ คือแบบว่า ได้มีประสบการณ์นะคะ นั่งรถไฟนะคะ มาเที่ยวกรุงเทพนะคะ ตอนนั้นก็ม.4 นะคะ ยังต้องเรียนอีกนะคะ แล้วพอจบม.6 นะคะ ก็เลยมาสอบ เอนทรานซ์นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แต่ก็มาติดอยู่ที่สวนดุสิตนะคะ เอกศิลปะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าวิชาการไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ สำหรับตัวครูปูเองนะคะ คือไม่ค่อยได้ติวอะไรมากมายนะคะ เราเน้นการวาดรูปมากกว่านะคะ นี่นะคะ ครูร่างภาพนางแบบ แนวสเก็ตนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ก็ยังต้องใช้บริการรถไฟตลอดนะคะ มาเรียนที่สวนดุสิต พอวิทยาลัยปิดเทอมใช่ไหมคะ สอบปลายภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นั่งรถไฟนะคะ กลับมานะคะ อยู่บ้านนะคะ ที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะ ตั้งสมัยนั้นนะคะ พอสอบเสร็จก็จะไม่อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ กลับมาที่บ้านนะคะ ก็จะมาวาดรูปเหมือนเดิมนะคะ จะเกณฑ์เด็กแถวบ้านนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามนะคะ ที่อยู่นะคะ แถวบ้านนะคะ เป็นเด็กอิสลามนะคะ ขนตาเขาจะแบบงอนมากเลยนะคะ ครูก็เลยเกณฑ์พวกเขานะคะ มานั่งวาดกันนะคะ วาดภาพคนเหมือนให้เขาคนละรูปนะคะ คือแบบขนตาเขางอนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายขนตาก็งอนงอนนะคะ ครูก็จะแจกรูปนะคะ ให้ทุกคนมานั่งและรอคิวที่จะวาดนะคะ ไม่ได้ก็วาดให้ทุกคนเล่นๆนะคะ ไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้อะไรนะคะ คือเป็นเหมือนการฝึกวาดไปในตัวนะคะ เวลาเห็นเด็กเห็นอะไรมาเล่นที่บ้านนะคะ กับหลานอะไรแบบนี้ครูปูก็จะวาดนะคะ วาดรูปนะคะ เป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตลอดนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราได้ลงมือวาดเราก็ วาดมาเป็นประจำเลยนะคะ เราก็จะวาดมานะคะ เรื่อยๆนะคะ นี้นะคะ เห็นไหมคะ ครูปูจะใช้เส้นแบบ แนวสเก็ตนะคะ เป็นแบบ รองเท้านะคะ รองเท้าบูทนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็ ใส่ช่วง ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เราจะต้องลงมาเฉียงลงมาหน่อยนะคะ เฉียงลงมาเพื่อที่จะ เป็น แนวที่นั่งนะคะ ที่นั่ง อ้าว <laughs> ลืม กดยังลบออกมานะคะ นี่นะคะ เราก็ ลากช่วงนี้ลงมานะคะ เราก็จะ แลเงานะคะ แลเงา ใต้ช่วงเก้าอี้นะคะ เป็น มืดหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นติดกระดุมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสาบนะคะ ทุกคนก็ลองฝึกสเก็ตกันดูนะคะ ลากเส้นนะคะ เป็นนางแบบนะคะ นั่งเก้าอี้นะคะ เก้าอี้นี้ นี่เป็นชายเสื้อนะคะ เป็นไม้นะคะ ก็จะแข็งหน่อยนะคะ เป็นไม้ก็เป็น รถไฟสมัยก่อนเลยนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะ นุ่มหน่อยนะคะ รถ ยังไงดี ครู นี่นะคะ เราก็สเก็ตภาพนางแบบกันแล้วนะคะ วันนี้ รถ ใช่ไหมคะ มีตู้นอนใช่ไหมคะ แล้วก็ชั้น3นะคะ ก็นั่งนะคะ อันนี้นะคะครูก็ลง นี้เป็นช่วง ด้านล่าง ด้านข้างนะคะ ใต้หน้าต่างนะคะ นี่ก็เอามือวางที่ขอบหน้าต่างนะคะ เรา ลากเส้นนะคะ ลากเส้น นี่ก็เป็นขอบหน้าต่างนะคะ ใส่ผมไปเลยนะคะ ลงผมไป ให้เข้มเลยนะคะ นี่ค่ะนางแบบของเรากำลังโพสท่านะคะ โพสท่าอยู่ นั่งอยู่บนรถไฟนะคะ นั่งอยู่บนรถไฟ ฝึกลากเส้นอย่างมั่นใจนะคะ นี่ก็เป็น พนักพิงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ด้านหลังเก้าอี้ ที่นั่งด้านหลังนะคะ เราแรงเงานะคะ เป็นภาพสเก็ตนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เก้าอี้นะคะ เก้าอี้อีกตัวหนึ่ง ตรงข้ามนะคะ เก้าอี้ตรงข้าม เดี๋ยวครูสเก็ตไว้นะคะ วันนี้มาแบบลายเส้นแนวสเก็ตนะคะ ให้ทุกคนได้ลองฝึก กันดูนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ในการที่เราจะสเก็ตภาพกันนะคะ นี่นะคะลงช่วงนี้ก็เน้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นขอบหน้าต่างนะคะ นี่ก็จะเป็น เก้าอี้นะคะ ที่ เท้าแขนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะคะ ตรงข้ามนะคะ เก้าอี้ตรงข้ามนะคะครูก็จะ วาด นะคะ ให้ทุกคนได้ มองเห็นภาพนะคะ การสเก็ตภาพบนรถไฟนะคะ เป็นยังไงนะคะ วันนี้เล่าอาจจะแบบงงๆนะคะ ผู้ชมอาจจะงง <laughs> จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ วันนี้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การนั่งรถไฟนะคะ ก็ใช้บริการรถไฟตลอดนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางนะคะ สายใต้นะคะ กรุงเทพสายใต้นะคะ ก็ลงใช้ รถด่วนบ้างรถเร็วบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น เก้าอี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ พอจะดูออกไหมคะ นี่ก็จะเป็น ที่เท้าแขน ตรงนี้นะคะ ที่เท้าแขน นะคะ แล้วก็ ฝึกวาดกันนะคะ ลองดูนะคะ วันนี้มาแนวสเก็ตภาพนะคะ จะใส่แสงเงานะคะ ไปด้วยนะคะ ช่วงไหนที่เป็นเงานะคะ นี้ก็เป็นเงาจาก เสื้อ นี้ก็เป็น เก้าอี้นะคะที่โผล่ออกมานะคะ นะคะ เก้าอี้ที่โผล่ออกมานะคะ นะคะ พอจะมีแรงบันดาลใจในการวาดรูปกันหรือเปล่าคะ เพราะว่าครูก็มาใช้ เส้นนะคะ เส้น ให้ทุกคน ได้รับชมกัน ในการ ฝึกสเก็ตภาพนะคะ ลากเส้น นี่นะคะ ค่อยๆลอง สังเกตดูนะคะ สังเกตทิศทาง ลากเส้นเข้มๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ ลองดูนะคะทุกคน ใครที่ชอบสเก็ตภาพนะคะ ใช้เส้นแบบ สปริงตัว เรียกยังไงดีอะ <laughs> ครูรู้สึกว่าเวลาวาดแล้ว มันโดดมันเด้งอะนึกออกไหมคะมัน เวลาสเก็ตภาพอะมือมันจะรู้สึกแบบไม่เหมือนการร่างภาพนะคะ การสเก็ตภาพแบบ มือมันจะแบบ กระโดดขึ้นมาบอกไม่ถูกนะคะ ต้องลองทำเองนะคะครูก็ใช้ความรู้สึกนะคะ ในการที่มา วาดให้ชมกันนะคะ ทุกคนจะได้มี แรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะ ลงมือสเก็ตภาพกันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ลองฝึกกันดูนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ เราจะได้ เข้าใจ นะคะ วิธีการสเก็ตภาพนะคะ สเก็ตภาพ นางแบบนั่งบนรถไฟนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็เป็นพื้นนะคะ ข้างใต้นะคะ ครู ไม่ใช้ paper stump ช่วยนะคะ เอาเป็น วาดด้วยดินสอเลยดีกว่านะคะวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแสงเงาผ้านะคะ รอยยับของกระโปรงเป็นผ้ายืดนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่แสงเงานะคะ ใส่แสงเงา ตรงไหนที่เราต้องการเน้นแสงเงานะคะ พอจับจุดได้ไหมคะทุกคน พอที่จะ เข้าใจวิธีการร่างภาพ ขออภัยค่ะ สเก็ตภาพนะคะ สเก็ตภาพนะคะ รู้สึกว่าข้อมือมันจะสปริงตัวตลอดนะคะ <laughs> มีแบบนี้ไหมคะ ใครลองฝึกวาดเวลาเหมือนนี่ค่ะ จะเส้นมันจะมือข้อมือมันจะกระเด้งขึ้นตลอดนะคะ มันไม่เหมือนกับการร่างภาพนะคะ มันจะนิ่งนะคะ อันนี้ครูปูเปรียบเทียบให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เวลาเราสเก็ตภาพอ่ะ มันจะรู้สึกว่าข้อมือของเราอ่ะ จะกระเด้งขึ้นมาตลอด <laughs> ใช้ลักษณะแบบนี้ อธิบายแบบนี้พอเข้าใจไหมคะ ทุกคนจะได้เข้าใจวิธีการสเก็ตภาพอ่ะ มือมันจะแบบไวนะคะ ไม่เหมือนการร่างภาพนะคะ การร่างภาพจะอีกแบบหนึ่งนะคะ การร่างภาพจะ โอ้ ครูปูรู้สึกว่า มือจะยาวเกินไปแล้วนะคะ มือจะยาว แขนจะยาวนะคะ แขนจะยาวเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราวาดเพลินเกินไปนะคะ ก็ดูภาพรวมอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้นี่แขนเป็นแบบแขนพองต่อขอบนะคะ แขนพองไม่ลูดปลายแขนนะคะ ลูดปลายแขน อันนี้ก็วางนิ้วนะคะ นี่นะคะ ครูก็วาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเก้าอี้ตัวตรงข้ามนะคะ ตัวตรงข้ามนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลองฝึกวาดกันดู ฝึกสเก็ตดูนะคะ นี่ก็เป็นขอบหน้าต่าง ค่ะ วันนี้ก็มา สเก็ตให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะทุกคน นี่นะคะ ครูก็ลง ระบาย รองเท้าบูทนะคะ เป็นสีดำนะคะ นี่ก็เป็นช่วงขา ค่ะ วันนี้ก็ มาเล่าพอสังเขปนะคะ <laughs> แล้วก็สเก็ตภาพนะคะ นางแบบกำลังนั่งอยู่บน รถไฟนะคะ ทุกคนลองฝึกกันดูนะคะครูปูมาสเก็ตให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ นี่ก็ใส่แสงเงาใบหน้าหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงเงา โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะครูปูก็สเก็ตภาพให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ นางแบบกำลังนั่งรถไฟนะคะ ใคร นั่งรถไฟไปไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ